สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำคั่วเนื้อใส่พริกไทยอ่อนกินกันครับ เผ็ดร้อนอร่อยแซ่บมากๆ เดี๋ยวเริ่มเลยครับ อันดับแรกวันนี้ใช้เป็นเนื้อวัวส่วนสะโพกนะครับนำหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อน เดี๋ยวเราจะนำไปสับครับผม หั่นเป็นชิ้นเล็กจะช่วยให้เราสับได้ละเอียดได้ง่ายครับ ถ้าใครชอบเนื้อส่วนที่หอมๆ แนะนำให้มีมันติดเล็กน้อยครับ เวลาผัดออกมาจะได้ฉ่ำไม่แห้งมาก จากนั้นใส่ลงในโถได้เลยครับ อันนี้เป็นเครื่องสำหรับบดสับเนื้อสัตว์นะครับ สะดวกและง่ายมากๆ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมลงรายละเอียดไว้ที่ลิงก์ให้นะครับ นี่นะครับ จากนั้นก็สับได้เลย ละเอียดแค่ไหนก็ใช้เวลาตามนั้นเลยครับ ใครชอบแบบหยาบๆก็สับแค่พอแตกครับ แต่ถ้าใครชอบแบบละเอียดก็สับนานๆหน่อยนะครับ เสร็จแล้วจะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ สะดวกล้างง่ายแป๊บเดียวเสร็จครับ มาดูเครื่องแกงกันครับ เครื่องแกงที่จะใช้เป็นเครื่องผัดเริ่มจากพริกไทยเม็ดครับ ผิวของมะกรูดครับ จากนั้นโขลกให้แหลกครับ ผิวของมะกรูดอย่าใส่เยอะเกินนะครับ เดี๋ยวจะออกรสขมครับ ตามด้วยข่าครับ ตะไคร้ครับ อัตราส่วนทั้งหมดอยู่ท้ายคลิปครับ อันนี้เป็นพริกแห้งเม็ดเล็กนะครับ แช่น้ำหน่อยนึงนะครับ พริกแห้งเม็ดใหญ่แล้วก็เกลือครับ เกลือจะช่วยให้แหลกได้ง่ายครับ จากนั้นก็โขลกให้แหลกตามชอบได้เลยครับ พอแหลกแล้วก็ใส่หอมลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมครับ โขลกต่อนะครับจนแหลกตามชอบได้เลยครับ นี่นะครับ ได้มาแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่กะปิครับ ถ้าใครใช้พริกแกงซื้อเติมกะปินะครับ ส่วนใหญ่พริกแกงซื้อจะไม่ใส่กะปิมาให้นะครับ จากนั้นโขลกให้เข้ากันดีครับ เสร็จเรียบร้อยเราจะได้พริกแกงสำหรับทำเครื่องผัดครับ พริกแกงนี้สามารถนำไปทำพริกแกงเผ็ดได้ หรือว่าทำผัดเผ็ดได้ด้วยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยครับ ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปเล็กน้อยครับ พอเริ่มร้อนนำเครื่องแกงที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่ลงไปผัดได้เลยครับ ผัดไฟอ่อนไปเรื่อยๆจนเหลืองหอมครับ อย่าใช้ไฟแรงนะครับ เดี๋ยวจะไหม้เสียก่อน พอผัดมาจนเหลืองหอมดีเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เรานำเนื้อที่เราสับเอาไว้ ใส่ลงไปได้เลยครับ จากนั้นนะครับ ขั้นตอนนี้ ลวนไปเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆ จนเนื้อแห้งตามชอบนะครับ ใครชอบแบบฉ่ำๆนุ่มๆ ไม่ต้องผัดนาน แต่วันนี้ผมขอแบบแห้งๆ ฉุนๆ จะคั่วนานนิดนึงครับ จนแห้งไปเลยครับ นี่ครับ คั่วไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำเพิ่มนะครับ พอเนื้อสุกเนี่ยน้ำมันจะออกมาไม่ต้องกลัวติดกระทะครับ พอเราคั่วมาจนสุกแห้งตามต้องการแล้วก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสครับ แล้วก็น้ำปลาครับ จากนั้นผัดต่อคั่วต่อให้แห้งตามต้องการครับ ใช้ไฟแรงๆได้เลยครับ ขั้นตอนนี้ครับ พอได้ออกมาตามต้องการแบบนี้เข้ากันดีแล้วเรียบร้อยนะครับ โรยพริกไทยอ่อนลงไปครับ ใครชอบทานใส่เยอะๆนะครับ ใบมะกรูดครับ พริกหยวกครับ พริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบครับ จากนั้นก็ผัดจนกว่าพริก แล้วก็เครื่องต่างๆที่เราใส่ลงไปจะสุกดีครับ พอสุกดีแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปใส่ใบกะเพราลงไปได้เลยครับ ใบกะเพราผมปลูกเอง ฉะนั้นใบมันจะเล็กนิดนึงครับ แต่มันจะหอมและฉุนมากๆเลยครับนี่นะครับ ผมจะใส่ดอกกะเพราลงไปด้วย เวลาผัดมันจะมีกลิ่นหอมครับ จากนั้นก็ผัดคั่วไปเรื่อยๆ ให้ใบกะเพราสุกตามที่เราชอบเลยครับ ใครชอบแบบสุกเหี่ยวๆก็ผัดนานๆได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นอันเสร็จเลยนะครับสำหรับเมนูนี้คั่วเนื้อหรือว่าผัดเนื้อแห้งๆครับนี่ครับสูตรนี้จะแห้งๆร่วนๆเลย เผ็ดร้อนตามชอบได้เลยครับ เพิ่มพริกได้ลดพริกได้ แล้วแต่ความชอบครับ ใครอยากทำเมนูนี้นะครับ อัตราส่วนผมจะขึ้นให้ที่ท้ายคลิป เพื่อนๆสามารถจดเอาไปทำกันได้ ใครอยากให้ผมทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ต้องขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ